ไป โอเคครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านเลยนะครับ พบกับผม อินฟิชชิ่ง กับ channel ตกปลาเล็กๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม อ่าพาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆมาตกปลานะ อ่าคลองจระเข้ใหญ่นะครับ หมายนี้ก็ผมก็ได้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาลองดูกันนะครับ วันนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรเดิมนะครับผม มี ก็มะขวิด มะขวิดเป็นหลักๆครับ ก็ เหยื่อที่เกี่ยววันนี้ก็จะเป็น อ่า มัน มันหมูหมักนะครับผม เบ็ดที่เอามาวันนี้ก็ สี่พันนะครับ ตอนแรกว่าจะเป็นเล่นเล่นสปิ๋วคันหนึ่งแต่ว่า เมื่อกี้เหมือนมีอาการนะครับผม ครับไปชมกันยาวๆนะครับผม วันนี้ก็ตอนนี้ก็เวลา อ่า น่าจะประมาณสิบโมงแล้วนะครับผม มีเวลาเหมือนเดิมนะครับ สักบ่ายโมงบ่ายสองผมก็จะกลับนะครับผม ก็ก่อนที่ผมจะไปตกปลาก็ ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยครับ นี่กัดกูปะเนี่ย ไป นี่ครับนะเฮ้ย ป่าหมานตัวแรกมาแล้วครับแต้มแรกของเรา ลงเหยื่อไปได้แป๊บเดียวนะครับผม ครับนะนะเหยื่อชุดแรกของเรากินรัวๆครับตัวนี้ อันนี้ก็ได้มาสองตัวนะครับ ลงเหยื่อไปไม่ถึงห้านาทีครับผม ก็มารอลุ้นกันต่อไปครับ ครับนะนะจุดที่ผมตกวันนี้ก็ ก่อนถึงครัวกันเองนะครับ เนี่ยอยู่ติดกับครัวกันเองครับผม นะท่านใดที่มาตกปลาก็ อย่าลืมนะครับ เนี่ย ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม เราจะดีเราจะได้ ปลากินปลากิน หมายแต้มครับผม ปลานิลไซส์สวยเลยครับ กินถี่ๆครับตอนนี้ มาพูดกันต่อนะครับเอ่อ เรื่องความสะอาดก็ นี่ครับน้าๆมาตกก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับเราเอาอะไรมาก็ เอากลับด้วยนะครับง่ายๆอย่าทิ้งไว้อย่าซุกไว้ตามต้นไม้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับสายเดี่ยว อ่า น้องข้าวฟ่างแฟนผมไม่ได้มานะครับ ออกกะมาก็วันนี้เขาง่วงนอนนะผม เขาบอกว่าเหนื่อยก็เลยไม่มาผมก็ นี่ครับ เอามอไซค์คู่ใจผมมาครับผม ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ครับผมมาชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้ปลาก็กินรัวๆเลย มาอีกตัวแล้วผม ปลานิลไซส์งามๆเลย ไซส์สวยครับตัวนี้ ยอดครับ อีกตัวแล้วผม นี่ครับมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ กินห่างๆแล้วนะครับผม ไม่เหมือนตอนแรกที่เราลงเหยื่อไปกินเอากินเอาเลยครับ นี่ครับผมโอ้ย นิลไซส์สวยนะครับ เนี่ย ไซส์นี้นะครับผม สุดยอดครับ อืมเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปได้แป๊บเดียวนะครับผม ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ นี่ครับผม ไซส์สวยแล้วครับ หลุดไปแล้วครับผม เพิ่งโยนเหยื่อลงไปเองครับยังไม่ทันได้ใส่กระดิ่งเลย มาอีกตัวแล้วผม โอเคครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ เที่ยงสิบห้านาทีประมาณนี้ครับผม ก็มารอลุ้นกันต่ออีกนิดนึงครับ โอเคครับมาลุ้นกันต่อเลยครับ ใสสวยเลยครับ ได้มาอีกตัวแล้วครับผม ปลาทูเลยครับผม สองตัวนะครับ กินยังไงทีเดียวสองตัว โอ้โหสุดยอดครับผม ไซส์สวยมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้มาอีกตัวแล้วครับ คลองจระเข้ก็มีแต่ไซส์นี้ครับผมไซส์สวยๆครับ ตอนนี้ก็กินเรื่อยๆครับผม ได้วัดตลอดเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผม ก็อีกนิดนึงก็จะเก็บแล้วครับ อีกสักหน่อยครับ ก็เหยื่อก็ใกล้จะหมดแล้ว เอามารอลุ้นกันอีกสักหน่อยครับผม ไปนี่ครับนะได้มาอีกตัวแล้วครับ ลงเหยื่อไปแป๊บเดียวเองครับผมอันนี้ก็อยู่เหมือนกันครับผม ที่วัดแต่ไปตอนแรกนึกว่าไม่อยู่ครับ อยู่เหมือนกันครับ อืม ครับผม เหยื่อชุดสุดท้ายของเรา ไซส์สวยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
มาสบายเชียว
<laughs> ตอนเช้าหาหมออยู่ <laughs> ฉีดหมอ
น้าชื่ออะไรครับ
ชื่อมน
นี่ครับ น้ามน
อ่าฮะ
พอดีน้าเขาเพิ่งมาครับ เขามาขอลงด้วย พอดีผมก็จะจะจะเก็บแล้วครับ พอดีเก็บได้สองคันแล้ว ลงเหยื่อชุดสุดท้ายไป พอดีเขาผมก็ให้น้าลงต่อนะผม
โอเค
โอเคครับ น้ามนก็จะลงต่อ ผมก็จะเก็บแล้ว
มาแต่เช้าเลยเหรอ
อ่าสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับ ครับโอเคครับนะนะตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีก็น้าเขาก็จะลงต่อนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของผมวันนี้นะครับ ประมาณผมมาประมาณสิบโมงกว่า ตอนนี้ก็ กี่โมงครับ บ่ายโมงกว่าแล้วมั้งครับ ใช่ไหม
บ่ายโมงยี่สิบ
ประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ
โอ้ใสสวยเลยอะ
นี่ครับผม ว้าว ผลงานสำหรับวันนี้ของผมนะครับ หมายของจอหมายคลองจระเข้ใหญ่ ไซส์สวยๆอยู่นะครับได้ไซส์สวยมาหลายตัวเลย ก็ไซส์รุ่นๆเดียวกันหมดอ่ะ นะ ก็ไม่รู้กี่ตัวครับไม่นับละ ก็พอสมควรนะผม
ถ้าวันอาทิตย์มา ตรงนี้ไม่ว่างเลยนะ
ใช่ไหมมีคนจองมีร่มไม้ไงฮะ
มีจองมาประมาณตีห้าครึ่ง
โอ้โห
ถ้าใครมาทันก็ทัน
นี่ครับไซส์สวยๆเลย นะเขาบอกว่าหมายหมายตรงนี้ครับ
มีร่มที่เดียว
ใช่มันมีมีมีร่มครับหมายก็สวยอยู่ บอกถ้าวันหยุดอะมาต้องมาต้องมาตอนเช้าครับ
มีคนมาจองตีห้าครึ่ง
มีคนมาจองที่ตีห้าครึ่งนะเขาบอก น้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาทุกวัน
<laughs>
ทุกวันอาทิตย์อ่ะ ทุกวันอาทิตย์มาทีไรไม่เคยว่าง
โอเคครับก็ เพื่อนๆในพี่นะตอนนี้ ก็ขอผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆพี่นะนักตกปลาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะไปตกปลากันที่ไหนก็รอชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ